สวัสดีครับ พวกผมมาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ
ก็วันนี้นะครับพวกผมจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ ที่มีชื่อว่าตู้เย็นเคลื่อนที่พลังงานไฟฟ้า จากท่อไอเสียรถยนต์นะครับด้วยแผ่นเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับที่คือแผ่นนี้นะครับ ซึ่งแผ่นเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ จะเปลี่ยนพลังงานความร้อนให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ โดยเราจะใช้หลักการที่ เริ่มจากท่อไอเสียรถยนต์นะครับ จะสร้างอุณหภูมิประมาณ เจ็ดร้อย องศานะครับ และ ส่งพลังงานความร้อนนะครับ เข้าสู่แผ่นสังกะสีนะครับ ซึ่งแผ่นสังกะสีนะครับ จะรับอุณหภูมิได้ประมาณ สี่ร้อย องศาครับ แล้วเราก็ต่อแผ่นเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ แบบขนานนะครับ สี่ แผ่นนะครับ และแผ่นเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ จะเปลี่ยนพลังงานความร้อนให้เป็นพลังงานไฟฟ้าครับ โดยส่งไปที่ controller charger ครับ
ครับ กระแสไฟฟ้าที่เก็บจากแผ่นเทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ จะส่งเข้ามาที่ controller charger นะครับ และ controller charger ก็จะส่งกระแสไฟฟ้ามาเก็บที่แบตเตอรี่นะครับ เพื่อที่จะ ใช้ ในแผ่นเทอร์โมอิเล็กทริกในตู้เย็นนะครับ
ครับก็ถ้าเป็นตู้เย็นตามปกตินะครับ จะใช้คอมเพรสเซอร์ในการทำให้ตู้เย็นเย็นนะครับ แต่อย่างของเราเนี่ยจะใช้แบตเตอรี่แทนทำให้ไม่เกิดสาร ซี เอฟ ซี นะครับ และจะไม่ส่งให้เกิดมลพิษทางอากาศนะครับ ครับ แล้วเมื่อตัวแบตเตอรี่ได้ส่งไฟมานะครับ ทางข้างบนของเราเนี่ยจะมีการติดแผ่นเทอร์โมอิเล็กทริกไว้นะครับ ซึ่งข้างบนเนี่ยจะเป็นอุณหภูมิที่ร้อน ส่วนข้างล่างจะเป็นอุณหภูมิที่เย็นทำให้อากาศและอุณหภูมิภายในตู้เย็นนี้เย็นนะครับ และเราได้ทำการทดลองใส่น้ำแข็งลงไปเพื่อ ที่จะทดสอบว่าน้ำแข็งยังมีอุณหภูมิที่เย็นอยู่และยังไม่เกิดการละลายนะครับ แล้วก็เราได้ทำการติดแผ่นฟอยล์ รอบๆภายในตู้เย็นนะครับ เพราะว่าตู้เย็นของเราเนี่ยข้างนอกเนี่ยเป็นโฟม และจะก่อให้เกิดสารไมโครพลาสติกนะครับ เราไม่อยากให้เกิดสารนั้นไม่อยากให้ เกิดสารที่จะก่อมะเร็งต่อผู้ใช้งานครับ เราเลยทำการติดแผ่นฟอยล์เอาไว้ครับ
ในส่วนของประโยชน์มันนะครับ จากที่ เราได้สังเกตได้ว่าน้ำแข็งตอนนี้ยังไม่ละลายเลยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นตู้เย็นที่สามารถเคลื่อนที่ได้ แล้วก็พกพาติดรถไปได้นะครับ ผ่านท่อไอเสียครับ จะเวลาเราจะไปพวกค่ายหรือไปเที่ยวตามสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้าหรือตู้เย็นให้เราใช้นะครับ เราจะสามารถเก็บของที่เป็นพวกของสดหรือของแช่แข็งไว้ในนี้ได้ครับ
ข้าพเจ้า ชื่อ ตู้เย็นเคลื่อนที่พลังงานไฟฟ้า จากท่อไอเสียด้วยแผ่นเทอร์โมอิเล็กทริก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ